สวดมนต์บทไหนที่เทวดาจะคุ้มครองรักษา ก่อนไปฟังเนี่ย ใครชอบสวดมนต์บทไหนกันบ้าง พิมพ์มาบอกกันด้วยนะ มีคุณโยมหลายท่านถามกันมามากว่า จะสวดมนต์บทไหนดี หลวงพี่ช่วยแนะนำหน่อย จริงๆการสวดมนต์เนี่ยดีทุกบทเลยนะ แต่วันนี้หลวงพี่จะมาแนะนำบทสวดที่มีความสำคัญบทหนึ่ง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยเมื่อลงมาบังเกิดบนโลก หลังจากที่ตรัสรู้ธรรมแล้วเนี่ยก็จะแสดงธรรมบทนี้ด้วยกันทั้งนั้นนะ นั่นก็คือบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั่นเองนะ ธรรมบทนี้มีความสำคัญยังไง หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ธรรมแล้วเนี่ย ก็จะแสดงธรรมบทนี้เป็นบทแรก แล้วมีผู้บรรลุธรรมตาม นั่นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ และเป็นเหตุให้เกิดองค์แห่งพระรัตนตรัยเนี่ยครบถ้วนทั้งสามอย่าง คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นครั้งแรกในโลกเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรบ่อยๆเนี่ย จะสวดก่อนนอน ก่อนทำงาน หรือมีเวลาว่างๆระหว่างเดินทางแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้เทวดาคุ้มครองรักษา คิดหวังปรารถนาอะไรก็ตามเนี่ย ก็จะสำเร็จสมความปรารถนาได้โดยง่ายนั่นเองนะ แล้วจะหาบทสวดนี้ได้จากที่ไหน ง่ายๆนะคุณโยม หาตามหนังสือสวดมนต์ หรือจะพิมพ์ค้นหาใน YouTube ก็ได้นะ เปิดฟังไปด้วย แล้วก็สวดตามไปด้วยแบบนี้ บุญก็เกิดขึ้นกับเราแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาเวลาไปสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรกันด้วยนะ ครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เจริญพร